เจ้าไปอยู่เมืองภูสี
พระเจ้าค่ะ
ดีมาก เมืองภูสีอยู่ที่ลาวใช่ไหมเดี๋ยวกูจะไปลาวเดี๋ยวนี้จะแป้
ต่อต่อต่อ พูดไปเมืองนั้นเมืองนี้จบเดี๋ยวเราไปจอดเอา ท่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ตั้งสายตาได้ ส่วนท่านแม่ทัพเมือง
ชมครับ นะผมมีเนี่ยเป็นภาพยนตร์สารคดีแนวที่ตื่นเต้นนะฮะที่หลายคนหลายท่านที่ติดตามอยู่ คือประวัติของคำชะโนดแท้ๆนะฮะ
เจ้าข้ามองไหนมองนู่นไหมนั่งอยู่นู่นพระเจ้าข้า
5 4 3 2 action พระเจ้าค่ะ 5 4 3 2 action
แต่ ในการสร้างแม่น้ำครั้งนี้ ห้ามมีผู้ใดช่วยเด็ดขาด ท่านทั้งสองจะเนรมิตตัวให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ ในการสร้างแม่น้ำ
พระเจ้าค่ะ
ไม่รู้จะมองไปทางไหนแล้ว
พร้อมครับ 5 4 3 2 action ถูก ถูกเขา คัดตัวเอง กูไม่น่า
4 3 2 action
ในการสร้างแม่น้ำครั้งนี้ ห้ามมีผู้ใดช่วยเด็ดขาด เจ้าทั้งสอง จะเนรมิตตัวให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ ในการสร้างแม่น้ำครั้งนี้
ข้างนี้แล้วครับ
โอ้
ไหนสร้างแม่น้ำ
เดี๋ยวไม่ออกเข้าที่เดิมครับ
ไม่ได้เซ็ตนะอยู่เจ้า
5
แต่ในการสร้างแม่น้ำ
3 2
แต่ในการสร้างแม่น้ำครั้งนี้ ห้ามผู้ใดช่วยเด็ดขาด และท่านทั้งสองจะเนรมิตตัวให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ ในการสร้างแม่น้ำครั้งนี้ เข้าใจ
พระเจ้าค่ะ
สับสนนะ
ข้าจะกลับไปทูลพี่ชายของข้า อย่างไรข้าก็ฝากพระธิดาอุทุมพรด้วยละกันนะ
พระเจ้าค่ะ
ข้ากลับละ
นี่แหละนะ เด็กๆสมัยนี้หนุ่มสาว ต้องมาผิดหวังด้วยความรัก เก็บพระธิดาก็เก็บตัวแต่อยู่ในห้อง เราก็มีศึกรบอยู่ เหนื่อยก็เหนื่อย จะมีเรื่องอะไรอีกนะ เมืองนี้
ป๋าอุเทนบุญยนต์ฮะเรียกป๋าป๋าเนี่ยคือท่านให้เกียรติท่านฮะท่านอายุเยอะ
ครับผมครับผม
ผ่านผลงานจากสมัยหนุ่มๆนี่หน้าตาสุดยอดเลยนะ
มีเรื่องนี้ที่แปลกที่สุด
ครับผม
เล่นเป็น เจ้ามหาสมุทร
ใช่
ใครไปดูจะเสียใจเรื่องนี้เป็นอีกประวัติศาสตร์จะได้เห็นฉากต่างๆมโหฬารใหญ่โตที่ไม่มีใครทำได้ ต้องมาลองสัมผัสมาลองดูนะฮะ เรื่องนี้จะให้ท่านสัมผัสเร็วๆนี้ รับประกันคุณภาพ
นี่แหละครับคือรวบรวมดารารุ่นอาวุโสหรือรุ่นเก่าแก่
อย่าบอกรุ่นเก่าสิเด็กใหม่
แล้วรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ต้องไปเลย
เด็กใหม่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 
เอาเด็กใหม่นะ เนี่ยนะที่ไม่ค่อยได้รับใครการแสดงมาเล่นนะฮะไม่ค่อยได้รับงานของชุดไหนมาเล่นเลยเนี่ยปากก็เนี่ยให้โอกาส
ต้องเล่นของเพื่อนถึงจะเล่นพักพวก
น่านะฮะนี่ให้โอกาสน้องๆหนูๆทำกันนี่แหละเราตั้งใจทำงานเพื่อผลงานให้มันออกมาแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์
ใช่ เราทำเพื่อให้ผลงานออกมาดี ไม่มีใครผิดพลาดไม่ทำแบบลวกๆเหมือน ทั่วๆไป
ทั่วไป
ลองมาสัมผัสอะไรคำชะโนดเนี่ย
คำชะโนด
แล้วท่านมาดูแล้วท่านจะได้หวยไป
คำชะโนดเลย ได้หวยด้วยเหรอ
ให้ดูหวยดิต้องได้ดิ
โอ้มีหวยด้วยท่านผู้ชมดารานี่ยังไม่พอนะมีดารากรุง
คำชะโนดคำชะโนด งวดนี้
ไม
ศรีวิไล
งวด่นี้ให้ไปเลย
กรุงศรีวิไลนิดลือชาเป้าปรปักษ์ออสโอ้โหดังๆเขาทรายเขาก็อูดล้นจอเลย
งวดนี้ งี้งวดนี้ ผม งวดนี้ผมให้เลย5445อายุผม
นะวันนี้นะ
ให้อายุผม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่รวมไงรวมห้า
445ใช่เหรอ
ไม่ใช่ห้ากับสี่ก็เป็นเก้า
เฮ้ยโอ้โห บวกกันเองก็โฆษณา
เดี๋ยวพ่อโฆษณา
เยอะมากที่สุดนะโฆษณาอะไรแต่ตั้งแต่สมัยกระหังแล้วนะ ใครรู้จักโฆษณาธนาคาร ATM
กรุงศรี
กรุงปวดหัว
ปุ๋ยทอด
เยอะ
แล้วก็รถไถยันมา
โฆษณา
ล่าสุดอะไร
ตัวสูง
ไปก่อนจบเลยใช่ไหมเนี่ยไปแล้ว
หยอง นี่แค่หัวนะ ฝ่ายเสื้อผ้าหายไปไหนเนี่ยหลับแล้ว
เอาฝ่ายเสื้อผ้า
หลับแล้วครับหลับแล้วครับ
หลับแล้วเหรอ
นะนี่คือเราจะเปิดตำนานของคำชะโนดเป็นเรื่องความจริงนะครับก็ฝากคนที่ดูวิวนะฮะ45 ล้านคนวัน2 วันต่อ1 ล้าน3 วันต่อ1 ล้านนะฮะฝากไว้นะครับแล้วก็ยังมีผลงานอีกมากมายเสร็จจากเรื่องนี้นะผมบอกว่าท่านต้องติดตามให้ได้เลย
เรื่องอะไรครับ
เป็นนักร้อง ดังครับฟ้า
โอ้ดังเลย
รู้ไหมฮะ
แต่ว่าแกมีชีวิตอยู่ยัง
ไม่อยู่
อกหักเพียงคร
ไม่อยู่แล้ว
ั้
เนี่ย
ง ยังไม่ตาย
เจ้าของตำนานสายันสัญญา
แต่ผมว่าไอ้คนร้องมันจะตายนะเนี่ย
นะ เฮ้ยไม่ได้
เริ่มแล้วครับ
นี่นะฮะก็จะมีผลงานของคุณสายันสัญญาเป็นประวัติของคุณสายันสัญญา
ข้าให้พวกเจ้าไปดูแลหัวเมืองต่างๆเพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดีอย่าให้มีปัญหาอย่าให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้เขามีความสุข
และพวกบริวารของพวกเจ้า
และพวกบริวารพวกเจ้าน่ะ อยู่กันอย่างดี ไม่มีปัญหา
5 4 3 2 เชียร์กัน
พวกท่านทำศึกสงครามกันมาหลายแรมปีแล้ว แต่ไม่มีใครแพ้ใครชนะ มีแต่ความสูญเสียมากกว่า เฮ้ย โอ้เฮียมันแค่นี้มันก็ลืม มากกว่า
เรื่อง5 4 3 2 เชียร์ action ข้าพเจ้าต้องการทางขึ้นระหว่างเมืองบาดาลของเรา กับเมืองมนุษย์ สามที่ ที่คำชะโนดให้ลูกหลานเข้ามาพักอาศัยเป็นเมืองมนุษย์พวกท่านต้องการแปลงร่าง อีกเที่ยวที่ ไปเรื่อยๆ ขอมองยิ้มมองหน้ายิ้มกัน มองหน้าพระอินทร์บ้าง พอใจ มอง อ่ะพูดจบ
อ่ะ เราจะให้ท่าน
ในเมื่อท่านมอบหน้าที่ แต่ละหัวเมืองให้ท่านไปดูแลแล้ว ท่านก็จงดูแลประชาชนให้มีความสุขตลอดไปยั่งยืน
ครับ
เดี๋ยวแก้ทางความเชิญป๋าให้พวก
ดูแลเหล่าบริวาร เพราะว่าเป็น บริหาร
ก็หัวเมืองกับบริวาร
4 3 2 action
เรื่องไม่เป็นเรื่อง แค่ เมนตัวเล็กๆเมนทุย เมน
5 4 3 2 action
ข้าจะให้ท่านทั้งสอง สร้างแม่น้ำขึ้นคนละสาย ถ้าใครสร้างถึงทะเลก่อนข้าก็ให้ปลาบึกอยู่ในแม่น้ำนั้น และ ข้าก็จะขออะไรข้าทุยจะขออันใดข้าก็จะให้
เฮ้ยคุณขอตัวเองเหรอ5 4 3 2 action
เอาละท่านศรีสุโธนาถ ตอนนี้ท่านเป็นฝ่ายชนะแล้ว เจ้าต้องการอะไรข้าจะให้
ส่วนปลาบึกอ่ะข้าปล่อยในแม่น้ำโขงแล้ว และข้าจะถามให้ท่านอีก3ข้อเฮ้ยทุย
เอาต่อเอาเลยจับตรงนี้นะ5 4 3เข้านี่เลยนะพร้อมเทป4 3 2 action
ข้ามีท่าน3ข้อท่านอยากได้อะไร
ครับขอที่แรก
เอาแต่แรกเลยปลาบึกเลยใช่ไหม
เลยเพราะมันตัดไม่ลงพร้อม5 4 3 2 action
ส่วนปลาบึกอ่ะข้าปล่อยแม่น้ำโขงให้ท่านแล้ว และข้าก็มีให้ท่าน3ข้อ ท่านจะขออะไร
ครับตอนนี้ฝาก5 4 3 2
ข้าขอให้ท่านทั้งสอง สร้างแม่น้ำขึ้นคนละสาย ถ้าใครสร้างถึงทะเลก่อน ข้าก็จะให้ปลาหมึกอยู่ที่แม่น้ำนั้น และใครจะขออะไรข้าข้าก็จะให้ เทคดีกว่าพี่มือไม้ไปหมดมือไม้
ท่านศรีสุวรรณนาค ข้าจะส่งเจ้าไปดูแลแม่น้ำน่าน เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันอีกต่อไปเข้าใจเปล่า
พระเจ้าค่ะ ครับ
เอาเลยต่อเลย
ยังไง
เงียบเสียงแล้วต่อเลย
ต่อเลยต่อว่า ท่านแม่ทัพเมืองกระแสล่าง
กระแสล่าง
เราจะให้ท่านไปปกครองเมืองโพฉัน โอเคพร้อม
เดี๋ยวไปนิดนึง
ท่านแม่ทัพเมืองกระแสล่างข้าจะให้เจ้าไปปกครองเมืองโพฉัน
อ้าว
4 3 2 action
ข้านะอยากให้ท่านทั้งสอง สร้างแม่น้ำคนละสาย ถ้าใครสร้างถึงทะเลก่อน ข้าก็จะให้ปลาบึกอยู่ในแม่น้ำนั้น และใครจะขออันใดข้า ข้าก็จะให้
มองทั่ว
ว่าไง
ครับ ที่มองทั่วเขาพูดก่อน 4 3 2 action
ท่านศรีสุวรรณนาค ข้าจะส่งเจ้าไปปกครองแม่น้ำน่าน เพื่อไม่ให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน
สีทุกวันเดี๋ยวป๋าต้องมองตรงนี้ เมื่อกี้ยืนต้องพูดกับเป้าอย่างนี้
ไม่นะไอ้ฉากนี้มันไม่ นั่งตรงไหนก็ได้ พูดกับพ่ออย่างเดียวเลย เอาละ
เห็นไหมเขาพูดตรง
ให้พูดทวนไปเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ย
มองได้อ่ะมองทั่วไปอ่ะ
ทุกคนอาจจะนั่งเงี้ยนะเจ้าสองคน 4 3 2 action ยุติธรรมดีพระเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าน้อมรับคำสั่งทุกประการ ข้าพุทธเจ้าก็ยินดีน้อมรับพระเจ้าค่ะ
แต่การสร้างแม่น้ำครั้งนี้ ห้ามมีผู้ใดช่วยเด็ดขาด หรือท่านทั้งสองจะเนรมิตตัวให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ ในการสร้างแม่น้ำครั้งนี้ เข้าใจนะ
ฝั่งนี้เข้าใจ
มีเข้าใจด้วย เอาใหม่ก็ได้
เล่น3 2 action
ท่านแม่ทัพกระแสล่าง ข้าจะให้เจ้าไปปกครอง เมืองโพฉัน
ครับ ท่านแม่ทัพเมืองกระแสบน เราจะให้ท่านไปอยู่ที่ภูสี เมืองภูสี
คนไหนกระแสบน
ตรงนี้อยู่
เนี่ย
เนี่ย
ใกล้ๆกัน
แค่นี้มันจะไปหลาย
โพสีใช่ไหม
ภูสี
ภูเหรอ
เมืองภูสี ประเทศลาวนั่นเลย พร้อม
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ5 4 3 ได้แล้ว4
ใช่ไหม
3 2 4 action
พวกท่านเนี่ยทำศึกสงครามกันมาหลายปีแล้วเนี่ย ไม่มีใครแพ้ใครชนะมีแต่ความสูญเสียมากกว่า หรือบทแม่งเลย
อารมณ์ไม่ต่อเนื่อง คืออารมณ์ที่แรกว่าพวกเจ้าทุกคนจงอยู่การต่อสู้นี้
ท่านแม่ทัพกระแสบน ข้าจะส่ง